holeshot หรือจะมีดราม่าเดี๋ยวผมโทรหาพี่หนุ่มกรรชัยไว้เลยดีกว่าครับผมเผื่อจะมีดราม่าครับ
ครับโอ้โฮ แอบวาร์ปสตาร์ตได้ดีครับ
แอบวาร์ปออกตัวมาดีมากครับนี่แหละครับประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องอิเดมิสึครับ
โอ้ Idemitsu โอ้ว้าว
แน่นอนจริงๆครับขึ้นมาอันดับหนึ่งเลยครับโค้งแรกเท่านั้นครับแอบวาร์ป
เออ โอ้โฮ แล้วได้แบบได้จริง
ห้าห้าครับ
ๆ เลยครับผม
โอ้แล้วมีสะกิดกันนิดนึงครับโอ้ซิ่งครับนี่แหละครับคู่นี้แหละ
โอ้ นิดหน่อยครับนิดหน่อย เดือดแน่ ๆ ครับ
เดือดแน่นอนครับแล้วโค้งนี้ครับแอบวาร์ปเริ่มไหลแล้วครับเริ่มไปแล้วครับโอซิ่งไหลมาดีกว่าครับอันดับสามเป็นคิมเบรนอาร์ครับมาครับขึ้นมาทางขวาของแอบวาร์ปแล้วลึกกว่าครับ
มาแล้ว ยกลึก โอ้โฮสวย
จะปิดอยู่ไหมครับโอซิ่งหนึ่งหนึ่งสี่
เหมือนจะบานนะครับ
บานออกไปครับแล้วแอบวาร์ปเสียบคืนมาเลยครับเอาตำแหน่งอันดับที่หนึ่งคืนมาครับสำหรับแอบวาร์ป
โอ้โฮ โอ้ ซิ่งบอกแล้วครับ ยังได้ที่ หนึ่ง ไปยังไม่ทันแบบได้หายใจเลยครับ เสียอีกแล้ว
โอ้โห
ไม่ โอ้
แล้วอธิการขึ้นมาเลยครับผ่านหน้าเส้นชัยมามาดูโค้งแรกครับอธิการจะปิดลายของคิมเบรนอาได้ดีหรือเปล่าครับขึ้นมาแล้วครับ
ครับผม โอ้
อธิการแล้วคิมเบรนอาอ้อมด้านนอกมาครับ
นะครับ ทางคิมเมื่อกี้
ครับผมตอนนี้อันดับที่หนึ่งยังคงเป็นแอบวาร์ปห้าห้าครับอันดับสองโอซิ่งครับสามสี่ตอนนี้กำลังนัวกันเลยครับระหว่างอธิการกับสิคารินครับคิมเบรนอา
ครับผม ตอนนี้นะครับจากการ
ยังบอกไม่ได้ครับใครจะอยู่อันดับสามครับ
ใช่ครับ นัวกันขนาดนี้ที่ สอง ยิ้มเลยครับ โอ๊ย ได้ระยะครับผม
ใช่ครับวันนี้
โอ้โฮ
นี่ครับ สิคารินเสียบเลย
หวด ตีลายกันอย่างงี้ครับ
เสียบหน้าตาเฉยเลยครับอธิการเสียบคืนครับโอ้โห
อธิการเสียบกลับ โอ้โฮ โอ้ โหดร้ายครับคู่ รุ่นนี้ ผลัดกันแซงจริง ๆ ครับคู่นี้ คอนเทนต์จัด ๆ ครับ โอ้
มาแล้วครับ
โอ้โฮ
นิดเดียวโอ้โหตรงนี้แล้วเหมือนใครล้มเอา
อ้าว ๆมีใครล้ม อ้าว
ล้มกันไปแล้วคิมขึ้นมาอันดับหนึ่งเลยครับเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
อ้าว อ้าว อะไรครับเนี่ยทำไม
แถวหน้า
หนึ่งสองเขาเล่นอะไรกันครับ
หนึ่งอันดับ เออมีอะไรครับเนี่ยได้เหมือนกันครับ
มัน โอ้
โอ้เกือบถึงนะเนี่ยโอ้อย่าว่าไปครับ
ปิดกันอย่างงี้ โอ้ ๆ ๆ คิมได้ ได้ลายดีกว่าครับผมตอนนี้
แล้วอธิการพยายามปิดในครับ
โอ้ ปิด
พยายามปิดลายในไว้
ปิด ปิดจริง ๆ ครับวันนี้
ปิดจริงๆครับ
โอ้กระทบไหล่
แล้วเบียดขึ้นมาครับคิมเบนอาอธิการจะเสียบในได้ไหม
อธิการเสียบคืน
อธิการเสียบเลยครับ
โอ้โฮ ครับผม
แต่อย่าเผลอใจไปนะครับผมคิมเบนอาก็แรงนะครับหนีได้หนีเลยโอ้แล้วตรงนี้คิม้
มาแล้ว อธิการมาแล้ว โอ โอ้โฮ
บานออกไปครับเป็นอธิการเสียบเลยครับ
โอ้โฮ เพราะว่าแผนที่ผมเดาน่าจะผิดแล้วครับ เขาน่าจะ ตรงไหนได้เอาเลยครับ
มาอีกแล้วครับเสียบคืนอีกแล้วครับ
เอา อธิการเอาอีกแล้ว
เอาอีกครับโอ้โหตรงนี้
โอ้ โฮ
ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับสองคนนี้ครับจะมีอะไรดีๆได้เห็นกันหรือเปล่าครับ
<laughs>
สี่คันนี้ตามมาแล้วแอบวาร์ปแต่คิมนี่ปลายเดินดีมากครับรถแต่สู้พลังของอิเดมิสึไม่ได้จริงๆครับนี่ครับ
ไม่ได้ครับ ต่อให้รถจะ โอ้โฮ
เอาตรงนี้เรียบร้อยครับคิมโอ้โห
อ้าว โอ้ โอ้โฮ
เกิดอะไรขึ้นครับนี่ครับ
ครับ ดูจาก replay นะครับตอนนี้ โอ้ กระทบไหล่กันนะครับผม เป็นการทักทาย
กระทบไหลครับแล้วแอบวาร์ปตกลงไปอยู่อันดับสี่เลยครับแล้วเป็นทางด้านของโอซิ่งครับตามมาแทงใครจะแซงใครจะเสียบใครจะปิดครับ
โอ้
นี่ครับ
โอ้โฮ
ตรงนี้โอ้โห
ยับเข้ามาอุ๊ย
หน้าสะบัดไปเลยครับแล้วโค้งนี้
โอ้ย
เป็นคิมปิดลายได้อยู่ครับแต่โอซิ่งพยายามที่จะอ้อมนอกครับแล้วเสียบเข้ามาทางด้านในคิมบาเรนอายังไม่ยอมครับปิดลายไว้แล้วโอซิ่งตรงนี้ปิดลายเลยครับ
อื้อฮือ พยายามอ้อมนอกครับผม โอ๊ย โอ้ โอ้สิ เดินคันเร่งดีกว่า
ปิดประตูเหลืออีกสามโค้ง
โอ้ รู รูไหนมีไหม
พลิกซ้าย
มาแล้วโอ้โฮ
พลิกซ้ายเสียบในมาตรงนี้โอ้โหขึ้นเป็กมาครับ
โอ้โฮ
ขึ้นมาดับสอง
โอ
ตรงนี้
้โอ้
แล้วเบียดกันครับโอซิ่งได้โอ้โห
โอ้
อันดับหนึ่งครับ ATIKARN ครับและอันดับสองเป็นคิมวาเดนอาครับผมอันดับสามโอซิ่งครับอันดับสี่แอบวาร์ปครับ